อืม
นะครับหลายประเทศที่เขาทำเนี่ยเขาไปหาทรัมป์แล้วเขาบอกเลยว่าแพ็กเกจคืออันนี้อย่าขึ้นภาษีนะ
เสนอไปก่อนเลย
เสนอไปก่อนเลย วันแรก ๆ เลยที่ที่มี inauguration ที่สาบานตนเสร็จ นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นไปเลย
อ๋อผมเห็นอืม
นะครับบอกว่าจะไปลงทุน
อืม
กับ ยู เอส Steel มากขึ้น ใช้ Nippon Steel ไปลงทุนมากขึ้น จะเพิ่มซื้อสินค้าจากสหรัฐ จะลดภาษีอะไรให้สหรัฐนะครับเกาหลีใต้ก็ทำอินเดียนเรนทราโมดีไปแล้ว
อืม ไปเองไปแล้วไปแล้ว
ไปก่อนเราแล้ว
ครับ
แล้วเสร็จแล้วทำเรื่องข้ามภาคทันที
อืม
นะครับจะลดภาษีบางอย่างให้กับสินค้าอเมริกา เวียดนามทำแล้วนายกไปไปไปเหมือนกัน
ครับ ครับ
cross sectoral เหมือนกันเอาเรื่องภาษีเรื่องการลงทุน
อืม อืม อืม
นะครับเพราะว่าเขาได้ดุลมากกว่าเราเขาอาจจะโดนก่อนเรา
อืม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 
และเอาเรื่องความมั่นคงเข้ามาด้วยกัน
ครับอืม
เพราะฉะนั้นการค้าไปที่ความมั่นคง
อื
ตรงนี้เนี่ยรัฐบาลไทยเนี่ยจะเหนื่อย
ม ครับ
เพราะว่าแต่ละกระทรวงของเราเนี่ยการประสานงานก็การประสานงานกันก็ไม่ได้ไม่ได้ราบรื่น เป็นปกติของระบบราชการอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็คนละพรรคกันดูแล
เออก็ตรงนี้ปัญหาใหญ่
แล้วพอมันพอมันข้ามไปที่ภาคความมั่นคงเนี่ยมันยิ่งยากใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นประเทศต่างๆเนี่ยเขาจะไปเลยว่าฉันจะซื้อเฮลิคอปเตอร์อเมริกาขึ้นเท่านี้นะ
อืม
เครื่องบินรบเท่านี้นะฉันจะซื้อโบอิงขึ้นนะ
อืมอืม
ฉันจะชะลอแอร์บัสไว้ก่อนนะ
อืม อืม
ฉันจะลดภาษีนะ เพราะฉะนั้นมันรวมมันหมด comprehensive รวมเป็นก้อนเดียวกัน
ครับ ครับ อืม
ให้ทรัมป์ดูว่าแพ็กเกจแบบนี้
อืม
อย่าขึ้นภาษี
อืม
กับฉันนะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะดูทรัมป์ก็จะดู transactional ทีมของเขาก็จะดูว่าอ่ะภาพรวมอย่างนี้อเมริกาจะ
ครับ อืม
great again ไหม
เออฮะ
แสดงว่านโยบาย tariff ของฉัน
อืม
อุดมการณ์เรื่อง tariff ของฉัน ซึ่งเราไม่ได้เห็นด้วยนะครับ
อ่าฮะใช่
work ทำให้พวกนี้กลับมาเจรจา
คณะกรรมการโดยมีปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน
ครับ ครับ
ทำเรื่องนี้เลย
ครับ ผมคิดว่าไม่พอครับเพราะว่าปลัดกระทรวงพาณิชย์ก็เป็นแค่ปลัดกระทรวง
อืม อืม
ผมอยากจะเห็นมีรองนายกคนหนึ่งนะครับที่สามารถสั่งการได้ทุกกระทรวง
อืม อืม
สั่ง บี โอ ไอ ได้ สั่งกระทรวงคมนาคมได้ คืออย่างน้อยประสานงานได้ว่าอันนี้เอา อันนี้ไม่เอา อันนี้เอาอันนี้ไม่เอา
ครับ ครับ
และรวมไปถึงคุยกับกองทัพได้
อืม
ว่าเราจะซื้อเครื่องบินรบอะไร คุยกับการบินไทยได้
อืม
ว่าเราจะซื้อโบอิ้งมากขึ้นเท่าไหร่
อืม
คุยกับใครได้อะไรอะไรได้
อืม อืมอืม
ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็เคาะว่าแพ็กเกจที่เราจะไปคุยกับเขาคืออะไร